สี่ปีสี่ปีสิเนาะ พี่ชายเขาส่งมาสี่ปี เนี่ยการเชื่อมต่อล่าช้า ยายทิพย์ก็ไม่รู้จะทำยังไง แก้ไม่ได้เลย ต้องรอเขาหลับก่อนแอบเอาของเขามาดู <laughs> ใครไม่จับโทรศัพท์ละโดน หาย แล้วค่ะ เดี๋ยวที่จะถูข้างนอกแล้วเมื่อวานไม่ได้ถูระเบียง เดี๋ยววันนี้ที่จะถูระเบียงค่ะ มันก็เป็นผล เป็นเป็นผล ดี ก่อน จะได้ทำงานแล้ว พี่ชายได้สบายปีสี่ปีสิเนาะ พี่ชายเขาส่งมาสี่ปี เนี่ยการเชื่อมต่อล่าช้า ยายทิพย์ก็ไม่รู้จะทำยังไง เข็นเตียง เข็นเตียงก่อนจ้า เสร็จแล้วค่ะห้องนี้ เกือบจะครบเลยค่ะ หลังจากที่เราคิดว่าไม่ขึ้นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ทักคุยกันหรอกแต่ว่าเขา เข้ามาคอมเมนต์ในคลิป ดีใจกับลูกชายอยู่ ลูกชายของเราก็ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็กดของลูกกับของแฟนดูคลิป ไปประมาณนี้ค่ะ มีความพยายามสูง มันก็เป็นผล เป็นเป็นผล ดีที่ไปหยิบไม้ถูบ้านกัน โอ๊ย เอาไปไม่ได้โทรศัพท์ขนาดอยู่ในห้องนี่ยังไม่ค่อยมาเลยเนี่ยการ เราต้องขึ้นไปถูข้างบนข้างบนไม่ได้ถู ข้างล่างยังถูบ้างเมื่อวาน ไม่ได้ทักคุยกันหรอกแต่ว่าเขา เข้ามาคอมเมนต์ในคลิป ดีใจกับลูกชายอยู่ ลูกชาย ไปเพราะว่าเน็ตไม่ดี ใช้งานไม่ได้ บางทีอารมณ์เสีย สวัสดีค่ะคุณประกา ขยันเนาะจ้า ทำมาหากินค่ะทำมาหากิน สวัสดีค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะทำห้องห้องรายวัน สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีตอนนี้ใช่ไหม โอ้ย มันไม่ชัดหรอคะ แต่ยายทิพย์มอง โอ้โหแดด แดดจ้าเลยเดี๋ยวจะที่เดินขึ้นข้างบนนิดนึง ชีวิตอย่าไปคิดเลยมากบางครั้ง ของแฟนก็นามสกุลมีโชคนี่แหละ <laughs> บางครั้งก็จะใช้ของลูกสาว ใช้ตอน ดูก่อนนะไม่รู้จะตั้งได้ ให้แม่ยัง ยังหนูลืม ก็เลยนั่งเฝ้าเลยเมื่อวานเลยให้กดให้ไม่มีขาตั้งกล้องนี่มันลำบากนะ สวัสดีค่ะให้แม่ยัง ยังหนูลืม ก็เลยนั่งเฝ้าเลยเมื่อวานเลยให้กดให้ไม่มีขาตั้งกล้องนี่มันลำบากนะ ปกหมอน ปกหมอนที่ที่อยู่ไหน ขึ้นชั้นสอง ยังไม่ได้ถูบ้านหลายวันละสองวันละ โอ้โหฝุ่น ของเราก็ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็กดของลูกกับของแฟนดูคลิป ไปประมาณนี้ค่ะ <laughs> มีความพยายามสูง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาเนาะมีสองดวงตาแล้ว สวัสดีค่ะคุณมะปางปอมแปม เดี๋ยวที่จะถูข้างนอกแล้วเมื่อวานไม่ได้ถูระเบียง เดี๋ยววันนี้ที่จะถูระเบียงค่ะ เดินไม่แขวน เดี๋ยวที่ไปหยิบไม้ถูบ้านกันค่ะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามา ดูคลิปทุกวัน <laughs> มันเพื่อนเยอะสมองไม่ค่อยดีด้วยจำไม่ค่อยได้ แต่รู้ว่า วันนี้อาทิตย์ต้องถูระเบียง แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวที่จะถูข้างนอกแล้วเมื่อวานไม่ได้ถูระเบียง เดี๋ยววันนี้ที่จะถูระเบียงค่ะ โชคดีไป ก็เลยเออพยายามดูอีกนิดสะสม สะสมนาทีใกล้จะครบแล้วค่ะแต่ยายทิพย์อ่ะใครมาคอมเมนต์ให้ยายทิพย์ยายทิพย์ก็ตามเข้าไปดูให้นะ บาง